เพื่อนแท้เป็นยังไง เป็นคนที่ดึงส่วนดีที่สุดในตัวคุณออกมา คนที่คอยช่วยเหลือคุณเสมอ ไม่ว่าปัญหาจะยากขนาดไหน หนังสือสุภาษิตบท 18 ข้อ 24 บอกว่าเขาจะสนิทกับคุณยิ่งกว่าพี่น้อง แบบนั้นแหละที่เรียกว่าเพื่อนแท้ แต่เพื่อนแท้หายาก และถ้าคุณกังวลมากไปว่าจะไม่มีใครชอบ คุณอาจจะเลือกเพื่อนที่ไม่ค่อยดี แล้วจะเลือกเพื่อนยังไง หนังสือจะสนุกหรือไม่ก็ต้องอ่านข้างในไม่ใช่หน้าปก เลือกเพื่อนก็ต้องดูนิสัยไม่ใช่หน้าตา หาคนที่คุณไว้ใจได้ รู้จักให้อภัย และไม่ขุดคุ้ยความผิดพลาดของคุณมาพูดอยู่เรื่อยๆ ถ้าจะมีเพื่อน เพื่อนที่ดีแค่คนเดียว ก็ดีกว่าเพื่อนที่ไม่จริงใจเป็นร้อยคน เพื่อจะหาเพื่อนแท้ได้ อย่ามองแค่คนที่เข้ากับคุณได้ง่าย ลองเปิดใจและเปลี่ยนมุมมอง คุณอาจเจอเพื่อนที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้ อย่าคบกับคนที่เหมือนคุณเท่านั้น คนที่มีงานอดิเรกและความสามารถไม่เหมือนคุณ ก็เป็นเพื่อนคุณได้ อาจจะแก่กว่าหรือเด็กกว่า มาจากภูมิหลังหรือวัฒนธรรมที่ต่างกัน อย่าปิดกั้นตัวเอง แต่จำไว้ด้วยว่า เพื่อนแท้ต้องมีมาตรฐานที่ดี